ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับวันศุกร์นะคะ ศุกร์พร้อมข่าวเฟดนะคะทุกคน วันนี้มีแถลงการณ์ ของลุงพาเวลนะคะ มาไม่รู้ว่าจะแถลงการณ์เกี่ยวกับอะไรแหละนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะทุกคน พอมีข่าวเฟดปุ๊บ ทุกคนก็จะรู้ว่ามันวิ่งแน่ๆถูกไหมคะ ทีนี้พอมันวิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งไปทางไหนล่ะ สิ่งที่เราต้องการรู้คือต้องการรู้ว่าจะวิ่งไปทางไหนถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปให้ แต่ส่ง ส่ง ไปในห้องว่าใครบายตาม เพราะว่าตอนคลิปตอนเมื่อวันอังคารหรือวันพุธวะ วันพุธ เออ พุธนะคะ เพราะว่าเมื่อวานวันพฤหัสไม่ได้ทำนะคะ ก็คือคลิปเมื่อวันพุธคือบอกให้บายนะคะ รอบาย แล้วน้องก็มารับแล้วก็ไปเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไปนะคะ ทีนี้ระยะที่น้องส่งขึ้นไปนะคะ ก็ถ้าใครอยู่ห้องนักเรียนนะคะ หรือใครได้เรียนแล้วนะคะ ในห้อง Up Skill เราก็จะต้องรู้ว่า ระยะของเขานะคะ น้องส่ง ของกราฟเกินตัวนี้น้องส่งครบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ ที พี กันนะคะ แล้วก็สั่ง ที พี ในห้องทั้งห้องนักเรียนแล้วก็ห้องส่งสัญญาณนะคะ ก็สั่ง ที พี ไป พอสั่ง ที พี เสร็จปุ๊บก็ทุกคนในห้องนักเรียนจะรู้ว่าถ้าสั่ง ที พี ปุ๊บก็ลองหาจังหวะสวน การหาจังหวะสวนเราหาตรงจุดไหน บอกแล้วว่าการหาจุดเข้าถ้าสมมติเราจะสวน ถ้าสมมติเขาขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องรอสวนคือรอเขาหด อ่า เห็นไหมคะ แล้วเนี่ย ถ้าตอนสั่ง ที พี เนี่ยมันอยู่แถวๆนี้ มันยังไม่หดไง มันยังไม่หด แต่คือให้ คือจุดที่เราจะต้อง ที พี ก็คือให้เห็นชัดว่าเนี่ยเขาสามหด ทีนี้พอเขาสามหดเห็นไหมคะ ส่งระยะครบด้วย ส่งสาม สามหดเสร็จปุ๊บ แล้วเขาก็ล่วงเลยนะคะ ทีนี้ก็พอล่วงลงมาเสร็จปุ๊บ ก็สั่ง ที พี ขา sell อีก พอสั่ง ที พี ขา sell อีกเมื่อวานนะคะ ก็บอก ที พี อ ขา sell นะคะ รู้ เพราะตรงนี้มันทำไม ทำไมถึงสั่ง ที พี ล่ะ ก็มัน อ่า ปกตินักเรียนก็จะอาจจะถามว่า เอ้ย มันจี firm ขยายมานะอาจารย์ ทำไม ที พี ล่ะ ทำไมไม่ถือต่ออะไรเงี้ย ก็ถ้าบางคนจุดเข้ามันไม่สวยไง บางคน บางคนอาจจะติดคิดเผื่อทุกคนไปว่า พอสั่ง ที พี ปุ๊บ ทีเลย ที พี เลย แล้ว แล้วกดสวนเลยนึกออกไหมคะ บางคนก็อาจจะโดนลากตรงนี้อาจจะมีออเดอร์อยู่โซนๆนี้นึกออกไหมคะ ทีนี้พอ พอสั่ง ที พี ขา sell เสร็จปุ๊บ ก็เพราะว่าพอมันจี firm ขยายหารับถูกไหมคะ แล้วเขาก็ take ตัวขึ้น พอ take ตัวขึ้นเสร็จปุ๊บ สั่ง ที พี ขา buy อีกถูกไหม เมื่อคืนแบบ ที พี ขา buy เสร็จปุ๊บ ใคร buy มาให้ ที พี อ่ะ ทีนี้พอ ที พี เสร็จปุ๊บ มาจีมาเห็นไหมคะ แล้วเขาก็ล่วงต่อนะคะ จนมาถึงตอนนี้นะคะ ทีนี้วันนี้จะเป็นยังไง คิดว่าวันนี้ช่วงกลางวันน่าจะ sideway รอข่าวตอนค่ำ ข่าวเฟดจะมาตอนสามทุ่มคืนนี้นะคะ น่าจะเป็นการ sideway รอข่าวสามทุ่ม อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าวันนี้เราจะไปในทิศทางไหนก่อนอื่นเลย พาไปดู week นิดนึงที่เราเคยวิเคราะห์กันไว้ให้ว่า น้องเป็นกราฟเกินมาสำหรับสัปดาห์ที่แล้ว แล้วสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ของการ take ตัวกลับมารับคน ทีนี้ก็วางแผนไว้ วางเส้นไว้ให้ว่าเนี่ยน้องจะกลับมาถึงหนึ่งเจ็ดหกห้า แล้วน้องก็มาถึงเพราะเป็นระยะ เป็นระยะของ การกลับมาย้ำถ้า trend index จะอยู่ที่ห้าสิบ ตรงปลายไส้จะอยู่ที่เจ็ดห้านะคะ ทีนี้มันจะมีอีกแนวหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องจะไปได้นะคะ ก็คือตรงนี้ ก็คือตรงตรงประมาณย้ำยี่สิบห้านะคะย้ำยี่สิบห้าของโซนนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงอยู่ตรง body ของแท่งที่มันกลับมาไม่ใช่ขั้นเทรนนะ แท่งที่มันกลับมานะคะทีนี้ก็อยู่ตรงแถวๆหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามอันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เส้นพวกนี้เดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ละ อ่ะพอไม่ได้ใช้แล้วนะอ่ะ น้องมีโอกาสขึ้นไปถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามใน week นี้อ่ะทีนี้พอใน week นี้ถึงนี่อ่ะเราไปดู day แป๊บหนึ่งนะคะ day เสร็จปุ๊บมาดูอ่ะ day อืม day เนี่ยน้องขึ้นมายังไม่ถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามแต่น้องมาชนข้อต่อตรงนี้ มาเป็นแบบที่ที่แท่งที่แบบลงแท่งพักแท่งลงแท่งพักแท่งตรงนี้เป็นข้อต่อของ day เพราะฉะนั้นเขาต้องมี action reaction แล้วเขาก็ชนปุ๊บแล้วเขาก็ร่วงเห็นไหมคะแท่งแท่งวันนี้เลยร่วง แต่เคลียร์แนวรับเนี่ยเคลียร์แนวต้านตรงนี้ไว้ให้แล้วอ่ะทีนี้มาดูต่อ แต่เนื้อเทียนของของ day เนี่ยเห็นไหมคะ ขึ้นแท่งพักแท่ง ขึ้นหนึ่งแท่งวันนี้อาจจะพักก็ได้ แต่อาจจะเป็นการสะบัดก็ได้ หรือเป็นการทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาหดก็ได้นะคะอ่ะทีนี้มาดู เอช สี่ กัน อ่ะทีนี้ เอช สี่ นะคะ ขอย่อเอา นี่ก่อน เออ เอช สี่ เป็นยังไง เอช สี่ เป็นยังไง อ่ะที่เราเห็นตอนนี้ เอช สี่ มีอะไรตรง อุ้ย ตรงนี้มีกราฟเกินหนึ่งตัว ถูกไหมคะ ตรงนี้ขั้นเทรน แล้วเขาก็กลับลงมาแล้ว ทีนี้ดูก่อนระยะกราฟเกินตัวนี้เขาส่งครบร้อยหรือยังคะทุกคน ดูกับตาก็รู้ว่ายัง นะคะ อ่ะนะคะ เขาจะส่งครบมาถึงแถวๆข้างล่าง อ่ะเดี๋ยว mark เส้นก่อนนะคะ mark เส้นให้ก่อนว่าโซนราคานี้อยู่ตรงแถวไหน อ่า หนึ่งเจ็ดสี่สามค่ะทุกคน อ่า ทีนี้เขาจะส่งมาครบร้อยแถวนั้นใน เอช สี่ นะคะ ทีนี้เราไปเก็บรายละเอียดใน เอช หนึ่ง แป๊บหนึ่ง สังเกตตรงนี้นะคะ เขาลงมาเขากลับไปรับคนแล้ว กลับไปรับคนแล้ว เสร็จปุ๊บเขาก็เป็นจิแล้วเขาก็ร่วงลงมา สังเกตเนื้อเทียนของอิมนะคะ ก็คือดูแรงนะ เอช สี่ แท่งนี้เต็มแท่ง เอช สี่ แท่งนี้ลดลง มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะทำหด อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ อ่า อันนี้ เราเอาแค่แรงมาก่อน อ่า ทีนี้อันนี้เป็นแท่งของเมื่อกี้นะ อ่า ทีนี้เรามาหาดูซิว่าเขาจะทำหดได้แค่ไหน เอาฟิโวมาช่วย คร่าวๆก่อนนะ อืม เขาลดลงเป็น อ่ะ ร้อยมาเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด เพราะฉะนั้นคาดการณ์ก่อนค่ะว่าให้เขาลดลงเป็นตัวเลขฟิโบเนาะ อาจจะอยู่ที่ สามสิบแปด อืม พอมันเล็กอะ เออ พอมันเล็กมันก็จะอย่างนี้แหละ อ่ะ โอ้ย พอสามได้สามแปด อ่ะ ทีนี้เราทาบต่อรอนะคะ ว่าเขาอาจจะอยู่ประมาณนี้ ที่จะทำหดให้เราเห็นก็อาจจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้ตรงนี้อย่าลืมนะว่าใน เอช สี่ เนี่ยเขายังส่งมาไม่ครบถูกไหมคะพอเขายังส่งมาไม่ครบเนี่ยมีโอกาสที่ยิ้มตัวนี้เขาจะส่งจนครบก็ได้แต่ถ้าวัดระยะแบบขี้เหนียวก่อนอุ้ยวัดระยะแบบขี้เหนียวก็คือเอารวมระยะย่อเขาด้วยเขาจะส่งครบโซนนี้เห็นไหมคะโซนที่เขาจะทำหดพอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววางให้อีกโซนนึงว่าเขาอาจจะลงมาแถวนี้ก่อนก็คือ สี่เก้าห้าศูนย์ โซนนี้นะคะอ่ะทีนี้ขออนุญาตลบก่อนลบไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูย่อยใน เอช หนึ่ง ว่าเขาจะไปถึงไหมนะคะอันนี้ เอช สี่ เนาะอันนี้ไปดู เอช หนึ่ง กัน เอช สี่ ตอนนี้ก็เอ้ย เอช หนึ่ง ตอนนี้ถ้าที่เห็นก็คือนี่เหมือนกันที่เราเห็นมาจากเป็นแท่งสมบูรณ์มาเลยเนาะนะคะในใน เอช สี่ นะคะแล้วเขาจะส่งถ้ารวมระยะย่อคือส่งถึงนี่ถ้าไม่รวมระยะย่อคือส่งถึงข้างล่าง เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง ที่เราเห็นคือเหมือนกันนะคะพอเหมือนกันเสร็จปุ๊บตอนนี้เขากำลังกลับไปรับคนเหมือนกำลังทำอะไรลงมาเปรี้ยงนะคะกลับไปรับคนแล้วกลับไปรับคนแล้วตรงนี้ถ้าเขาเริ่มไล่ดาวตรงนี้นะคะถ้าเขาเริ่มไล่ดาวตรงนี้นี่คืออะไรถ้าเขาเริ่มไล่ดาวตรงนี้ก็คือแสดงว่าเขาเริ่มทำดาวใกล้เพราะถ้าเกิดว่าเรา sell ตรงนี้เราจะ เอส แอล ไกลถูกไหมคะทีนี้ถ้าเกิดเขาทำดาวใกล้เนี่ยแสดงว่าระยะ cut loss เขาจะอยู่แค่ประมาณนี้พอพออยู่แค่ประมาณนี้คนจะเริ่มมั่นใจคนจะมั่นใจเพราะว่า เอส แอล เขาไม่ไกลแล้วไงนั้นอาจจะอาจจะเป็นโซนที่ sell ได้ถ้าเกิดว่าเขาไล่มาให้นะคะก็คือไล่ดาวให้ทำดาวให้ so ตอนนี้สังเกตว่าเขาทำลงมา low ถูกไหมคะขึ้นไป swing high ลงมา new low ไหมทุกคนทาบก่อนโอ้ยการจะเข้าออเดอร์หรือวิเคราะห์ทั้งวันนี้ยังไม่ new low นะทุกคนกลายเป็นตรงนี้เป็น sideway นะคะแหมใช้หลายศาสตร์เหลือเกินนะคะอ่ะทีนี้เอาเทรนมาจับนิดนึงค่ะทุกคนเท่าที่เห็นเนาะก็คือเขามีเขามี worst line มาหนึ่งเส้นนะคะตอนขาขึ้นไปนะคะแล้วเขาก็เริ่มมี speed line อ่า speed line เห็นไหมคะขึ้นมาเป็น speed line เส้นที่หนึ่งอ่ะนี่พอเป็น speed line เส้นที่หนึ่งนะคะทีเนี้ยถ้าดูถ้าดูเนี่ยตอนเนี้ยเขาตอนเขาลงมาเขาหลุดหลุด speed line หนึ่งมาแล้วทีนี้ถามว่ามี speed line สองไหมมีอ่ะวาดให้อ่าเนี่ย speed line สองเขาหลุดมาอันนี้เขาหลุดมา speed line สองเจอ speed line สองแล้วเด้งเห็นไหมคะแล้วทีเนี้ยเขาตอนเนี้ยเขาพักตัวมาแล้วเขาก็ล่วงลงมาหลุด speed line หนึ่งเอ้ยหลุดใช่หลุด speed line หนึ่งพอหลุด speed line หนึ่งเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยเขากำลังกลับไป test ถูกไหมคะหลุด trend test trend นะคะเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ควรเข้านะทุกคน <laughs> ควรเข้าอ่ะแล้วทีนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นยังไงมีเทรนให้ไหมดู worst line ของทางฝั่งนี้ด้วยนะคะ อืม เหมือนมันยังไม่สวยอะทุกคน ยังไม่สวยอะ ยังไม่สวย ยังไม่สวยค่ะค่ะอ่า ทางฝั่งขานี้นะ มันกำลัง sideway อะยังไม่ชัด ยังไม่ชัด แต่โดยส่วนตัวคือมันมี มองวันนี้ bias ลงก่อนนะคะ ก็คือเอาระยะร้อยส่งร้อยมาก่อน คือแผน sell เราของของเราก็คือจะอยู่เนี่ยโซนโซนประมาณนี้ค่ะจะกด sell โซนเนี้ย หรือน้องมีโอกาสที่จะกลับมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ เคลียร์ตรงนี้ก็คือกลับ แต่เขาย้ำไปแล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยมีโอกาส same high ตรงนี้ค่ะ ที่น้องจะขึ้นจะรอ sell ว่าว่างั้นเถอะจะรอ sell โซนนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเอาระยะร้อยส่งร้อยของกราฟเกินตัวนี้ของ เอช หนึ่ง แล้วก็ เอช สี่ ก่อนนะคะ น้องต้องส่งลงมาให้ครบก่อน แต่น้องจะส่งลงแบบ ต้องลงแบบหดๆอย่าลงแบบแท่งสมบูรณ์ ถ้าลงแบบแท่งสมบูรณ์น้องลงเลยนึกออกปะคะน้องต้องลงแบบหดๆเพราะว่าจริงๆแล้วยังคงมองขึ้น น้องยังขึ้นไม่สุดคำว่าขึ้นไม่สุดก็คือยังมีแนวของ H ของ week ที่น้องจะต้องกลับไปรับคนก็คือแถวตรงนี้น้องยังไม่ได้เคลียร์ ตรงนี้นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามโซนนี้นะคะ น้องจะต้องขึ้นไปเคลียร์แนวนี้ก่อนนะคะอ่ะอันนี้คือระยะยาวไปแต่ว่าสำหรับวันนี้คือยังคงมองว่าน้องจะส่งลงมาให้ครบร้อยของอิมตัวนี้นะคะ ของกับเกินตัวนี้จะต้องส่งให้ครบร้อยแต่น้องจะจะจะลงแบบหดๆช้าๆนะจะลงแบบหดๆช้าๆถ้าลงเป็นเออถ้าลงเป็นแท่งสมบูรณ์นี่คืออาจทะลุได้นะคะ ทุกคนเนาะทีนี้พอส่งมาครบร้อยตรงนี้เราจะรอ buy อ่ะ จะจะเป็นการพอส่งครบร้อยเสร็จปุ๊บจะเป็นโซนที่รอ buy ทีนี้ลองต้องดูก่อนค่ะว่าไอ้ตรงนี้ที่รอ buy เนี่ยโซนหนึ่งเจ็ดสี่สามตรงนี้ ตรงนี้คือละต้านตายรับตายนะคะ ตายแล้วนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นรับเป็นมีอยู่ที่เดียวคือตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะก่อนอาจจะเป็นโซนนี้ประมาณสี่ห้าสี่หกเนี่ยต้องต้องต้องอาจอาจจะต้อง ที พี ก่อนนะคะ แต่ถ้าน้องเอาขยายลงมานี่จุดที่จะรับน้องได้คืออยู่ข้างล่างนะคะอ่ะ โซนนี้สี่สิบนะคะสี่สิบเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มองลงก่อนค่ะ แล้วพอมาถึงจุดที่เขาส่งมาครบร้อยเราจะมาหาจุดเข้า buy กันนะคะ จุด buy กันอีกทีเพราะฉะนั้นน้องยังมีโอกาส ถ้าโดยส่วนตัวยังคงมองว่าน้องมีโอกาสขึ้นได้อีกนะคะ แต่ว่าการขึ้นของน้องจะต้องขึ้นแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นการ take ตัวใน time frame ใหญ่นะคะ ก็คือย่อใน week แค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ จริงๆแล้วทิศทางโดยส่วนโดยโดยรวมนะคะทิศทางโดยรวมก็คือทองต้องร่วงนะคะ ทองต้องลงนะคะ แต่ว่ายังไม่ใช่ลงวันนี้ วันนี้จะเป็นการลงแบบแค่ในในกรอบเล็กๆอะนึกออกไหมคะ ถ้าระยะยาวทองยังคงลงได้อีก แต่ก่อนนะก่อนที่เขาจะไปลงได้อีกนั้น เขาต้องกลับไปรับคนก่อนใน week นะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวส่งไปในห้องนักเรียนกับห้องส่งสัญญาณให้ค่ะทุกคน ไปละค่ะ บ๊ายบาย